นะครับอ่ะนี่ก็เปิ้ลก็เหมือนกันก็จะมาเล่นให้ พี่ๆน้องๆร้องเหมือนกันแพ้ใจเพลงง่ายอยู่แล้วใครจะเป็นต้นเสียงหยิบไมค์ซะ นะครับเพลงผู้หญิงร้องได้อยู่แล้วมา
อ่ะ
เราคุยอะไรกันไว้
แพ้ใจ
จำได้ไหม นึกนึกดีๆเราคุยอะไรต้องทำไงต้องยังไง
อันนี้จะคุณแทน
ถ้าหลุดตายแน่
มีครั้งเดียว
ถ้าอ่ามีโอกาสครั้งเดียวถ้าหลุด ครูเอาตายแน่
ปล่อยแล้วสุดท้ายปล่อย
เออขอตายก่อนเลยได้ไหม
เพราะว่าครูหวังไว้สูงนะเปิ้ลนะ
โอ้ย
กดดันกดดันสุด
ไม่ใครได้พูดอย่างนี้
รับน้องเลยนะเนี่ย
จริงๆไอ้เรื่องพวกนี้เขาโดนกันทั่วนับไม่ถ้วนทุกสังเกตพวกที่เข้ามาแล้วเขาจะไม่โดนเลยคราวนี้คือถ้าถ้าพวกมาใหม่ไม่โดนเลยนี่มันจะผิดผิดปกติ คือปกติครูก็จะบอกเขาจะรู้ทันอยู่แล้วครูเป็นคนชอบให้กำลังใจลูกศิษย์ แล้วก็จะไม่คาดหวังอะไรมากไม่มากไปกว่าที่เคยได้เพราะที่เคยฟังอยู่นี่คือไม่เคยหลุดอ่ะ แล้วแล้วจะจะหวังอะไรไปมากกว่านั้นน่ะใช่ไหมมันไม่หลุดอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ย
พร้อมยังอ่ะ นึกในสิ่งที่ต้องทำตรงไหนท่อนไหนห้องไหน นะครับต้องนึกว่าทำอะไรมีโอกาสเดียว ถ้าไม่หลุดเลยสักโน้ต ลุกขึ้นหัวเราะฮ่า
ว่าไปแล้ว
จำไว้นะถ้าไม่หลุดเลยแม้แต่โน้ตหนึ่ง แล้วก็ทำสายตางี้มองไปที่รอบๆแล้วก็มองงี้มองงี้
ยาว
ๆดัน
เป็นไงล่ะ
ถ้าไม่หลุดนะเอาจริงๆครูหวังว่าภาพเปิ้ลจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าที่เปิ้ลซ้อมมานี่ไม่รู้กี่อาทิตย์กี่อะไรเปิ้ลไม่หลุดสักรอบเลยนะ อ่ะพร้อม
เออสักรอบหน่อย
จะมาดเป็นอะไรเนี่ยคุยให้คุยให้พร้อมสักทีเนี่ยก็ให้ให้แบบนิ่งๆสักทีก็ เดี๋ยวเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะหลุดเพราะอย่างเงี้ยใจเย็นๆอ่ะมือวางไว้ มือวางไว้
มือเย็น
พร้อมแล้ว ตา ต้นเสียงพร้อม
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอ รักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง
ร้องดังกว่านี้หน่อยครับ เปิ้ลไม่ชอบร้องเบาๆ
มันเหมือนคนชินชา
ดีมาก
ไม่บอกไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเบาๆมาแบ่งเบ ที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ แต่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
เก่งมาจาก
มาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ แต่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
วันนี้ฉันรักเธอ
นี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
ลุกหน่อยลุกหน่อย ไหนไหนที่เตรียมกันไว้ลุกลุกขึ้นล้วงกระเป๋านิดนิดแล้วก็กวาดสายตาไปทางไหนก็ได้ที่ที่ที่แบบว่าที่แบบว่ามองว่า นี่นี่สายตาอย่างนี้นิดนึง
ไม่ถนัดซ้ำเติม
ไม่ได้ซ้ำเติมเขาเรียกคีย์ของเรา อ่ะนั่งรู้เป็นไงบ้างชิวๆขำๆ
เบาเลย
ใช้สมาธิสูงไหม
มากค่ะ
แล้วมีความสุขไหมที่เขาร้องเราเล่นเนี่ยเขาร้องได้มีความสุขไหม นี่รู้ยังว่า มันเป็นยังไงอีกหน่อยตั้งความหวังอะไรไว้ อยากไปเปิดร้าน
ก็เล่น
นะครับใช่ไหมครับ ไปให้ถึงความหวังนะครับครูจะเป็นคนช่วยส่งนะครับ แล้วก็ ฝึกฝึกต่อไปสู้ต่อไปนะครับ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่สู้เหลือเกินเหมือนกันนะครับ ก็ ก็ทำมาได้เห็นไหมว่าเราคือเราเป็นคนซ้อมเยอะซ้อมดีอยู่แล้วครูก็บอกอย่างเรื่องเดียวมาท้าทายกันเรื่องเดียวว่าเธอเอาอยู่ไหมใช่ไหมก็